ก็ก่อนอื่นนะคะปอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านที่ที่สละเวลามางานแถลงข่าวในวันนี้ค่ะจริงๆแล้วปออยู่วงการมาเกือบสิบปีถ้าไม่นับงานแต่งงานปอก็ไม่เคยแถลงข่าวอะไรเลยไม่ว่าข่าวจะแรงแค่ไหนปอจะโดนด่าแค่ไหนปอเลือกที่จะนิ่งให้มันผ่านไปแต่คราวนี้มันเกี่ยวพันกับชื่อเสียงของครอบครัวปอแล้วก็ คนที่ปอรักจริงๆปอเลยมีความจำเป็นขอพูดให้ชัดเจนนะคะอย่างที่ทุกท่านทราบว่าปอและครอบครัวนะคะมีธุรกิจเล็กๆค่ะเป็นร้านกาแฟ ซึ่งร้านกาแฟเนี้ยตั้งขึ้นมาครั้งแรกปลายปีสี่เก้าค่ะ ตอนนั้นเข้าวงการได้สักพักเราเริ่มมีเงินเก็บก็เลยอยากจะทำฝันของพ่อให้เป็นจริงคือพ่ออยากมีร้านกาแฟค่ะก็ ไปเช่าที่หน้าปากซอยบ้านตัวเองเลยค่ะเปิดเป็นร้านกาแฟเล็กๆ เป็นต้นไม้เป็นกาแฟนี้คือภาพร้านกาแฟปอ แล้วก็เป็นรูปในอดีตปอซึ่งปอยอมพลีชีพเอามาให้ดู เป็นร้านต้นไม้อะค่ะแล้วก็มีกาแฟมีอะไรเงี้ยซึ่ง มันเป็นความฝันของพ่อพอต้องเปิดร้านปอคุยกับพ่อว่าตั้งชื่อร้านว่าอะไรดีตอนนั้นน่ะที่ร้านกาแฟปอโต๊ะเนี่ยจะไม่ใช่โต๊ะทั่วไปจะเป็นโต๊ะนักเรียนค่ะเป็นโต๊ะนักเรียนเก่าที่พ่อสะสมไว้แล้วบนโต๊ะนักเรียนเนี่ยเป็นลายมือเด็กเขียนไว้โต๊ะหนึ่งเขียนประมวลคือคงเป็นชื่อเขาแหละอีกโต๊ะหนึ่งเขียนมงคลพ่อก็บอกว่างั้นร้านกาแฟเราตั้งชื่อว่าประมวลมงคลดีกว่า มันก็เลยเป็นที่มาของร้านกาแฟร้านแรกที่ชื่อว่าประมวลมงคลซึ่งเป็นธุรกิจในครอบครัวอย่างรุนแรงเลยค่ะมีพ่อคิดชื่อร้านแล้วพ่อกับ opec น้องชายคนโตก็แยกกันไปเรียนสูตรกาแฟแล้วก็มาพัฒนากันเรื่อยๆแม่คอยเสิร์ฟปอช่วย พี อาร์ จนผ่านไปได้สักเดือนนึงอะไรเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าทำกันเองไม่ไหวละก็เลยไปทาบทามแฟนของน้องชายปอตอนนั้นเขาเป็นคู่มั่นกันนะคะว่าเฮ้ยมาช่วยที่ร้านไหมเพราะมันเป็นธุรกิจครอบครัวแล้วเราก็เห็นเขาเป็นครอบครัวแล้วเขาก็ทำงานประจำอยู่เขาก็บอกว่าได้เขาก็ลาออกจากงานประจำเขาแต่ว่าเขาขอพี่ชายมาทำที่ร้านเราด้วยเราก็ตกลง ตอนนั้นธุรกิจร้านประมวลมงคลก็ดำเนินไปได้ปีกว่าค่ะขายดีมากจนมันเริ่ม ส่งผลกระทบต่อสุขภาพคุณพ่อคุณแม่ก็คือเขาแก่แล้วอะค่ะแล้วร้านเราไม่จ้างใครเลยมีคนกันเองหมดเลยเขาก็เริ่มปวดหลังเริ่มสุขภาพไม่ไหว ปอก็รู้สึกว่าเราต้องปิดร้านกาแฟสาขาแรกที่หลักสี่ละ แต่เราเสียดายสูตรกาแฟจริงๆอะเพราะพ่อเราคิดมาพวกเราช่วยกันคิดปอเพื่อนไปเทสกาแฟกว่ามันจะได้แต่ละแก้วปอก็เลยบอก opec ว่าไปหาทำเลใหม่กันดีกว่าเอาที่ใกล้แหล่งชุมชนคนเข้าถึงได้ง่ายเป็กก็ไปหาอีกสาขาหนึ่งได้ค่ะอยู่ที่สยาม ตรงยี่สิบเก้าพลาซ่า ปอก็บอกพ่อว่าถ้าร้านกาแฟเราไปสยามเนี่ยมันชื่อประมวลมงคลคนไม่เข้าใจแล้วล่ะเปลี่ยนชื่อดีกว่าพ่อก็บอกว่า ตัดคำว่าประมวล เอาเป็นแค่กาแฟมงคล ความหมายดีด้วยคนเข้าใจด้วย ปอก็ลงทุนด้วยเงินก้อนแรกเป็นเงินเก็บส่วนตัวปอนะคะ ให้เป็กน้องชายปอ เปิดร้านกาแฟที่สยามใช้ชื่อว่ากาแฟมงคล โดยที่ปอ พี อาร์ เหมือนเดิม แล้วโอเปกกับแฟนเขาก็ช่วยกันดูแลร้าน ร้านกาแฟมงคลก็เจริญเติบโตไปได้ด้วยดี ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ จนเมื่อสามปีที่แล้ว โอเปกกับแฟนเลิกกัน ซึ่งมันเป็นเป็นปัญหาส่วนตัวเราก็ไม่ยุ่งอะนะคะ เราก็รู้สึกว่าในเมื่อทำร้านมาด้วยกัน พอเลิกกันก็ต่างคนต่างแยกกันไปทำสาขาสิ เขาก็ไปทำร้านสาขาของเขา ไปขายแฟรนไชส์อะไรของเขา ส่วนร้านปอกับโอเปกไม่มีแฟรนไชส์ทำกันเอง มีไม่กี่สาขา ถ้ารวมที่เพิ่งเปิดยูเนียนมอลล์ได้เดือนหนึ่งเนี่ย แค่ห้าสาขาเอง เรื่องราวผ่านไปไม่มีอะไรเลยค่ะ จนเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาที่ผ่านมา เขาส่งหมายจากทนายเขามา ให้โอปอกับโอเปกและครอบครัวเลิกใช้คำว่ากาแฟมงคล ที่พ่อปอคิดขึ้น เพราะเขาไปจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าไว้ ตอนนั้นเราก็ก็ไม่ได้ประหลาดใจอะนะคะ จนพยายามที่จะมีการพูดคุยกัน แล้วเขาก็โทรมาอีกครั้ง อีกหนึ่งเดือนต่อมา สิบหก มิถุนาเขาโทรมาหาปอ ซึ่งตอนนั้นพี่โอ๊ครับ เขาโทรมาบอกว่าขอยืนยันให้ปอและครอบครัวเลิกใช้คำว่ากาแฟมงคล ไม่งั้นเขาจะดำเนินคดีทางกฎหมาย ปอก็ถามเขาว่าปัญหามันคืออะไร ทำไมเราไม่คุยกันดีๆก่อน เพราะว่าคุณก็รู้อยู่ดีแหละว่าร้านกาแฟเนี้ยเป็นร้านของบ้านฉัน แล้วชื่อเนี้ยพ่อฉันก็คิด เรามาคุยกันไหมว่าปัญหามันคืออะไร เขาก็บอกว่าปัญหาคือเขามีเป็นสิบสาขา ปอมีแค่ห้าสาขา แต่เวลาพูดคำว่ากาแฟมงคล คนจะเข้าใจว่าเป็นร้านของปอหมด ซึ่งเขาไม่ได้เครดิต และเขารู้สึกทำงานแล้วโดนเอาเปรียบ ปอก็เลยบอกว่าเพื่อเห็นกับอดีตที่เราโตกันมาเป็นสิบปีนะ ถ้าปัญหามันมีแค่นี้ เดี๋ยววันต่อมาพี่ปอเนี่ยจะขึ้น ไอ จี เลยว่าพี่ปอมีแค่ห้าสาขาเท่านั้น สบายใจไหม เขาบอกโอเคสบายใจ วันต่อมาปอก็เลยอัพ ไอ จี ค่ะว่าร้านกาแฟของปอมีแค่ห้าสาขาเท่านั้น สาขาอื่นเป็นของเขา เราดำเนินการด้วยดี ปอก็อัพไปอย่างนั้นนะคะ แทนที่ทุกอย่างจะจบ เขาดันโกรธขึ้นมาอีก แล้วก็เริ่มตั้ง status ทั้ง Facebook แล้วก็ ไอ จี ให้การบิดเบือนนะคะ บิดเบือนข้อเท็จจริง จงใจให้เกิดความเกลียดชังกับครอบครัวปอ เช่น เขาตั้ง status ว่าเขาเป็นคนเปิดร้านกาแฟมงคลขึ้น แล้วก็ร่วมกันบุกเบิกกับพี่ชายเขา เขาบอกว่า เขาเปิดกิจการครั้งแรก และดูแลร้านเป็นอย่างดีนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกกับพี่ชายเขา ซึ่งข้อเท็จจริงมันมีอยู่ว่า เขาจะมาบุกเบิกร้านที่พ่อปอคิดชื่อ ร้านที่ใช้เงินลงทุนโดยปอ และน้องชายปอบริหารได้อย่างไร หรือสองเขาบอกว่าเขาเป็นคนคิดสูตรเมนูทุกสูตรของร้านนี้ เลือกเมล็ดพันธุ์ทุกอย่างด้วยตัวเขาเอง ซึ่งข้อเท็จจริงมันมีอยู่อะค่ะว่าถ้าเอาสูตรแรกเลยคือพ่อปอด้วยซ้ำหลังจากนั้นเราทุกคนช่วยกันพัฒนาสูตรขึ้นมา และไม่ว่าเขาโพสต์อะไรที่เป็นเรื่องของร้านฝั่งเขา เขาจะแท็กอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะแท็กมงคลยูเนียนมอลล์ ซึ่งเป็นร้านปอ เช่น มงคลยูเนียนมอลล์อร่อยไหม ถ้าอร่อยเป็นเพราะสูตรเขา คือจะทำแบบเนี้ยตลอดเป็นเวลาหลายอาทิตย์เลยค่ะ ปอพยายามใจเย็นแล้วก็ไม่เป็นไรคนเคยรู้จักกัน พยายามจะนิ่งให้มากที่สุดจน ฟางเส้นสุดท้ายมันมาขาดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาค่ะ ยี่สิบเอ็ด มิถุนา เขาโทรหาอีกครั้งหนึ่งเพื่อบอกให้ปอขึ้นขอโทษเขาทาง ไอ จี ว่าเขาคือ original แต่ปอไม่ใช่ และปอก็ไม่เข้าใจว่าทำไมปอจะต้องทำแบบนั้นนะคะ และสอง ถ้าปอยืนยันจะใช้ชื่อร้านกาแฟมงคล ขอให้เจรจาซื้อแฟรนไชส์กับเขา ซึ่งตรงนั้นปอคิดว่ามันเกินไปนะคะ วันนี้ปอเลยตั้งโต๊ะขึ้นมารบกวนพี่ๆมาในวันนี้เพื่อที่จะชี้แจงว่า หลังจากนี้ปอและครอบครัวไม่มีความเกี่ยวข้องกับร้านกาแฟมงคล หรือมงคลคอฟฟี่สาขาใดนอกจาก ห้า สาขาที่ปอมีก็คือยูเนียนมอลล์นะคะ จามจุรีสแควร์ชั้นสอง เอ่อ ยูเซ็นเตอร์ จุฬาสี่สิบสอง อโศก แล้วก็หาดใหญ่ และเพื่อความชัดเจน ปอขอเปลี่ยนชื่อร้านกาแฟปอเป็น ขอบคุณพี่หวาหวาค่ะ O's Coffee ค่ะ O apostrophe S Coffee แปลว่ากาแฟของโอปอ opec opel จะได้ชัดเจนไปเลย แล้วก็ ปอมีความจำเป็นต้องขอดำเนินการทางกฎหมายกับเขา เพราะว่าสิ่งที่เขาให้ข้อมูลใดๆทาง Facebook ทาง ไอ จี เป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงและจงใจให้เกิดความเสียหายและความเกลียดชังกับครอบครัวปอทั้งสิ้น ซึ่งปออ่ะ ไม่ได้เป็นคนยิ่งใหญ่ร่ำรวยจากไหนเลย ร้านกาแฟเนี่ยค่ะ ปอตั้งใจจริงๆที่ จะทำให้กับพ่อปอแล้วก็ ครอบครัวปอ ปอเลยมีความจำเป็นต้องขอ ดำเนินการทางกฎหมายนะคะ ซึ่งตรงนี้เรียนเชิญคุณทนาย
ครับ สวัสดีครับ ผมในฐานะทนายความของคุณโอปอล์ ก็ขอแจ้งให้ทราบว่า ตอนนี้ทางทีมทนายของเรากำลังรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆ เพื่อเตรียมดำเนินการทางกฎหมาย ทั้งทางแพ่งและอาญากับคู่กรณีนะครับ สำหรับประเด็นที่ฝ่ายนั้นโชว์หลักฐานการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า ว่าเขาเป็นคนจดทะเบียนเครื่องหมายการค้านี้แล้ว และได้มีการแชร์ข้อมูลนี้ผ่านทางอินเทอร์เน็ต ผมก็ขอแจ้งให้ทราบว่า นั่นมันเป็นเพียงแค่หลักฐานทางทะเบียนนะครับ แต่หากเรามองย้อนลึกไปถึงฐานสิทธิที่แท้จริงในความเป็นเจ้าของเครื่องหมายการค้าแล้ว จะพบว่าเขาไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับเครื่องหมายการค้านี้เลยนะครับ และเขาไม่ใช่คนคิด ไม่ใช่คนใช้เครื่องหมายการค้านี้มาเป็นคนแรก ดังนั้นเมื่อเขาเอาไปจดทะเบียนอย่างไม่มีสิทธิ์ ทางเราจำเป็นจะต้องฟ้องเพิกถอนเครื่องหมายการค้ารายนี้นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมีการเพิกถอนเครื่องหมายการค้าในลักษณะนี้หลายเครื่องหมายแล้ว เพราะเมื่อไม่มีสิทธิ์เอาไปจดทะเบียนเราเจ้าของที่แท้จริง ก็ย่อมมีสิทธิ์ที่จะฟ้องเพิกถอนนะครับ และทางเรามีพยานหลักฐานสำคัญที่พร้อมจะพิสูจน์กันในศาล เพื่อให้ความจริงได้ประจักษ์ว่าความจริงแล้วเนี่ย เครื่องหมายการค้านี้เป็นของใครกันแน่นะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ผมไม่สามารถเปิดเผยได้ในที่นี้ เกรงว่าจะกระทบต่อรูปคดี ไว้ค่อยไปว่ากันในศาลนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ แล้วก็ ตลอดหลายอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ปอแล้วก็ทีมทนายได้รวบรวมหลักฐานที่เขาบิดเบือนข้อเท็จจริงใดๆไว้ทั้งหมด ดังนั้นก็เลยจะแจ้งไปทางเขาและพวกพ้องเขาว่า ให้หยุดกระทำการใดๆที่จะนำความเสื่อมเสียให้ปอและครอบครัว เพราะนั่นจะกลายเป็นอีกหนึ่งหลักฐานสำคัญที่เราใช้ในชั้นศาลนะคะ
ครับ
แล้วก็ มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆของคนอื่นนะคะ แต่อันเนี้ย เป็นความตั้งใจจริงๆที่เราทำงานทุกบาททุกสตางค์ขึ้นมาและ อยากจะดูแลครอบครัวเราด้วยธุรกิจนี้ที่เราตั้งใจทำมาหลายปีแล้วนะคะ อยากให้เรื่องปอเป็นแบบบทเรียนให้กับทุกคนเลยค่ะ คนที่ อยากมี เอส เอ็ม อี เป็นธุรกิจเล็กๆของตัวเองของครอบครัว อะไรที่เป็นของคุณ เป็นลิขสิทธิ์ของคุณ เป็นสิทธิ์ของคุณ เป็นเครื่องหมายการค้าของคุณ จดมันให้ถูกต้องนะคะ อย่าไว้ใจคนที่โตมากับคุณ อย่าไว้ใจคนที่คุณดูแล คนที่คุณเลี้ยงดู คนที่รู้จักคุณมาเป็นสิบปี คนที่คุณคิดว่าเขาเป็นครอบครัว เพราะมันไว้ใจไม่ได้จริงๆค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ให้เกียรติมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ
กับพี่ปอยเสียความรู้สึกมากไหมครับกับเขาที่แบบ